สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังแนวทางจ้ากลับมาพบกับแนวทางหุ้นจีนจะเช้าบ่าย แนวทางวันจันทร์จะ 24 เดือน 11 พฤศจิกาจะ 2568 จะมาพบกับแนวทางของไอ้จอยคือเก่าแล้วก็ตามเคยเนาะ สำหรับแนวทางของวันที่ 21 วันศุกร์ที่ผ่านมาจะสำหรับแนวทางหุ้นจีนจ้าแนวทางรอบเช้าเลขเด่นให้1กับ0ผลรอบเช้า 7 8 5 9 7พลาดไปเนาะให้1กับ0บ่มี0รอบเช้า สำหรับรอบบ่ายให้เด่น8กับ7จ้าผลของรอบบ่าย807ล่าง75สำหรับแนวทางรอบบ่ายถือว่าปัง807 3ตัวบนครบ8ของเฮาอยู่หลักร้อยจะ8เด่น8ใส่70 3ตัวบนเด่น7 80เต็มเต็ม3ตัวบนสำหรับ70 70นี่คู่เด่นเศร้าบ่ายเลยเนาะ คู่เด่นเศร้าบ่าย7007รอบเช้านี่คือมาตรงๆรอบบ่ายได้70เน้นพิษโตจะสำหรับ07ของเฮาเน้นอยู่เช้ารอบบ่ายบ่ได้เน้น70เนาะ ก็ถือว่าปังจ้าสำหรับ รอบบ่ายของเฮาจะเด่น7ของเฮามาจาก8อยู่หลักร้อย807เต็มๆ3ตัวบนสำหรับล่าง75 75จับคู่พลาดไปเนาะเด่น7ลูก7ของเฮามาเด้งๆจะ2เด้ง3เด้งกันเลยทีเดียว โอเคตามนี้จะสำหรับแนวทางหุ้นจีนของศุกร์วันที่21เมื่อนี้ตามรุ่นกันต่อจากมือแรกจากมือแรกสำหรับแนวทางหุ้นจีนของเฮาจ้า ก่อนสิไปรับชมแนวทางเนาะฝากด้วยละกันจะฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยละกันเนาะพี่น้องที่เขามารับชมใหม่ๆกะอย่าลืมกดติดตามจ้ะแล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้จะเพื่อจะได้บ่พลาดแนวทางที่ลงให้จะแนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันจ้ะ สำหรับแนวทาง หุ้นจีนมื้อนี้รอบเช้าเลขเด่นให้5กับ4วิ่งลูดจ้ะ จับคู่เด่นหารอบเช้า57 59สำหรับเด่น4 7 9 4 0 4 2 4 8ละกัน รอบบ่ายนี่ให้เด่น6กับ5จะเศร้ากับบ่ายหาซน6กับ5วิ่งลูด6รอบบ่ายจับคู่7 6 0 69 62 68 คู่เด่น65เขาบ่ได้จับให้เนาะ รอบเช้า56บ่ได้จับเลยเนาะ65 56โอ้เลขกระจายค่ะ68สำหรับเด่นหารอบบ่ายจับหาย56สำหรับ56 65จับหายอยู่แค่รอบบ่ายเนาะ57ระวังคู่เด่นเด้อจะถามมักถ้าชอบพิจารณากันเบิ่งได้จ้ะ9 0 5 8ละกันสำหรับตัวเน้นของห้าวจ้าแนวทางรอบบ่ายเด่นหาเน้น57กับ59สำหรับเด่น6รอบบ่ายเน้น60 68 40 42รอบเช้า52 54โอเคเรียบร้อยจะมือนี่ค่อยมาปังปังเด้งเด้งเต็มเต็มตัวเน้นตัวเจาะเต็มเต็มเศร้าบ่ายบนล่างละกันเนาะก่อนสินำไปเป็นแนวทางจะอย่างหนึ่งเปรียบเทียบกันอีกทีหนึ่งละกันเนาะขึ้นอยู่กับความมักความชอบจะมีตัวหมักคอยตามจะบ่มีตัวหมักสามารถปล่อยผ่านได้จ้าขอให้โชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าเฮงเฮงปังปังรวยๆกันทุกคนทุกท่านจะฝากไว้เพียงส่ำนี้ละกันจะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า